บ่แม่น พูดเรื่องออกตะไคร้ว่าปลูกเอาข้างใบมันลงแหม
พอบุตรเทพดาเพิ่นบ่ให้ตกน้ำหัวเฮาดอก
แต่ห้ามันขึ้น
จังได๋ก็ยืนห่างของท่านเดี๋ยวก็นะลมพัดตก
โอ้ต้องไปเฮากับพ่อแล้วเดี๋ยวงามพุ่นละบ่ตกดอก
กำลังกายกำลังกายมันก่อนทุกท้ายผมกำลังหยอด นี่ก็ให้เนาะ
แม่เรามากกลางมาให้ตามมันต้องออก
มันไปในวัดมันเป็นบรรยากาศสุดยอดเลย ไปนอนหลาย
แต่ว่าจะย้อนขึ้นตอนหลัง
อย่าพนาเอาเอาใช้กล้อง
เอานี่เด้เข้าไหม หายยังอีกแค่ว่ากัน
บอกหนังสือเอานั่นมานำ กล้องมันนะ เป็นอันเดียวกันติ
ได้มาดูมาแล้วนักเรียนด้วย มุ่งสอง คำว่าความหวังหวังสองก็คือหวังอยากจะให้นักเรียนเป็นคนเก่งในทุกๆด้าน ทั้งการอยู่ร่วมกันเราต้องพึ่งพาอาศัยกัน ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนขอขอบใจครับ
ไอโอ ตี ก็ตีกัน
เอาเขียนเขียน
แล้วหมาจิ้งจอกไป แล้ว วิ่งไปไหน หมาจิ้งจอก แล้ว ก็เลี้ยวเลี้ยว ก้อนหินถ้ามีก้อนหินก็มีมอส มี อ่า หมายทะเลเป็นเกล็ดหินเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าฟอสซิลใช่ไหม ฟอสซิลนะครับ คือไม้กลายเป็นหิน หรืออ่าคอยกลายเป็นหินหรือ มนุษย์กลายเป็นหินได้ไหม ได้นะครับนั่นที่ ซากพืชสัตว์ที่กลายเป็นหินเข้าใจไหมฟอสซิลคืออะไร มอสคืออะไร อ่ามอสคือนี่เองตรงที่ขีด นะนั่นก็จะมีแปรงต่าง The rainfall in forest ในเขตเรา The rainfall ในเขต mushroom คืออะไร mushroom
ต้นมะม่วงต้นมะขาม
mushroom
มะขามมันมีลูกมีผล
จะเกิดอยู่ตาม
อ้าวสังเกตไหมล่ะว่าผลมะขามมันเป็นลักษณะ
ชะง่อนคลิฟ หน้าผาฟ้าจรดดิน
ชะง่อนคลิฟหน้าผาฟ้าจรดดิน
ใส่ละ หอดใส่ละทุกสิ่งสิ้นงามล้ำแสนอำไพ
ก็อยากรอว่ามันอยากอยากแท้อยากรอ
คน ทำลาย ผืนป่า เอ้ย คนทำลายผืนป่าสัตว์อาศัย
คนทำลายผืนป่าสัตว์อาศัย
ป่าตัวที่สองข้าออก Animal Bird กาได้ลาภัย
Animal Bird กาได้ลา
ลาภัย ลาภัย ก็คือมันหนีไป
ภาษา เดี๋ยวได้ เบื่อก็ได้ภาษาศัพท์ภาษาอังกฤษ โอ้ยสมัยเรียน ว่าห้าหกเจ็ดนี่ท้องเลยครับ ระดับสมัยไปแล้ว นั่นดิ คนคิดใช่ไหมเนี่ย ลืมเอาอัน เอากล่องพี่สาวไปว่าคือผู้งามจัง
เห็นห้อยพุ่นวายันครับ
เห็นครับ
พี่สาวเธอติติดต่อยคู่นี้เด้อ เป็นพี่สาวผู้งามแต่ว่า
เป็นพระลานหินตัวนี้
โอ้โห
มันมาหอดอยู่บ่ครับ
มาหอดเอาเนี่ย
ใช่ล่ะ
เมื่อดี
นี่เราก็ยิงเสนาผาเนี่ยเลยมอง
ไก่มาเมื่อดีโค้งว่าล่ะ
นี่เราก็ยิงเสนาผาเนี่ยเลย
เว้ยเว้ยเว้ย
ปืนกลปืนกลหมดละเตรียม
ดุม บ่
เจ็ดสิบเก้า
นี่เราก็มาเบิ่งเส้นทางเขาจะไปยิงใส่เนี่ย
พุ่นแล้ว
เขาเป็นแฟนไม่ได้
อืมแต่แค่อยากเอาผู้เป็นทหาร
ของเตะของบอแมน
คือไปอ่านเห็นบ่ เป่าผู้ช่วยเป่าผู้ช่วยไข่ ไม่ติดแสดงว่าสิ่งนี้มันกับผู้คนตก เย็นเขาก็มีกองซ่องไฟแบบนี้เนาะ
มีกระที่งามเว่นเว่นอยู่ที่ป่าที่แดง แม่นบ่แดง
ไม่ได้เห็นดี มาตัวไปหอดทุ่งนู่นน่ะ ตรงตรงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
หมดหนึ่งกำลังท้องท้องอยู่แล้วก็เลยว่ากัน
แต่ว่า สามสี่ห้าบาทเขาเรียกปลาเขาเห็น เออแม่แล้วเห็นมันแล้วอ่ะสิ
ทหารจีนทุ่มไปตาย
เออสิเบิ่งตัวน้อยพี่เด้
สบายเน่นแล้วอ่ะติ
นั่นแหละ
เบิ่งตัวน้อยหรอกเบิ่งตัวน้อยพี่ยัง
ทุ่มมันนายทหารนี่จะอยู่ในกรมเลยยังพุ่นละถ้าสั่ง
แต่ละหลักคือเห็นเขาเนี่ย
วาง
นี่
เงินได้หลาย
พุ่นละ
ซุ่มเงินเดือนน้อยลำบาก
เงินเดือนหน่อยลำบาก
ยังลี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 
สงครามแพ้ ที่ทหารไอ้มีงบประมาณไปจ้างทหารรับจ้างซ้ำมันจ้างอสซ้ำไปรบ <laughs> ของอยู่ในกรมเลยยัง
สบาย
โอ้สบาย
นี่ซุ่มนี่ฮอดลีลีเขามานี่แสดงว่ามันต้องเขามานี่เลยนี่
ตาไปเก็บอายมันหน้ามันก็ออก
ไปแล้วรถคันนั้น เบิ่งในเสียบอวยรถหรอก โน่นบ้านนางท้องกันบ่นี่ โอ้
ยกเราประเทศ
ผู้น้อยว่านั่นสินั่น
เขาหน่อย
มาเขาน้อยซื้อเทียนบ่
โอ้หลังผู้ลงไปทุกคน
มองเขาอ้อมขึ้นมาเห็นบ่
ท้องอยู่ลุงไว้น่ะ
โอ้
อันนี้ก็เดี๋ยวเขาเขตน้ำพอง
ครับแม่น
มันนั่นเขาอยู่ในเขตลำพองนี่เขตเป็นผู้
เขตลำพองตัวทหารเขาจังมาเนาะ เขตของหวงไม่มีทหารนี่
แสดงว่าใครบัตร
หลักหันหน้ามากันหลัก
เอามาไหนใครจะคาไหม
ใช่กับยางได้ไหมล่ะ
ที่ขายเวรเหรอ
ขายคนที่สี่
โอ้ กฎหมายกันกฎหมายเนาะเราจะเอาไปที่ได้ยุคฐานะ เขาไม่ได้ ผมว่าอยู่หลายจากมือ คุยกับปลัดนอก
โอ้ยกดผิดอัน
หลายปุ่มปวด
ฐานะที่เราเป็นนักเรียนนี่เราจะช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ยังไง ช่วยได้ยังไงช่วยได้หลายอย่างไม่ใช่เหรอเอาคนละสักอย่างได้ไหม อันหนึ่งปลูกต้นไม้สอง ไม่ทำลาย
มันมาหา
ถ่ายรูปอันเดอร์ได้เป็นเป็นหยังคือว่าถ่ายอันเดอร์
อย่าเหยียบนะ มันสวยเกินไป
อย่าเข้าไปใกล้นะครับอย่าเข้าไปใกล้
อย่าเกินหน้าครูมาเลย
หอนออกไปดังๆจะเป็นลานหมาเห่าฟ้า
หมาหลายตัวเริ่มหอน ต้องมีตัวผู้ตัวหนึ่งหอนนำก่อน เกียรติชัยเกียรติชัย มันมันจะพาฝูงมาแล้วทีนี้มันไปไม่ได้มันเห็นฟ้ามันเลยออนซอนว่าตรงนี้ทำไมมันสวยเหลือเกินมันก็เลยเห่าหอนว่า ฝูงหอนตาม ก่อนที่มันจะหอนมันต้องเห่าก่อน
หมาหอนมัน
เอา เอาเอา
อันนั้นอะไร กล้อง
กล้อง
กล้องกล้อง ตอนนั้นก็เป็นหน้าผานะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าวิวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์เขาเรียกว่าอะไรนะนี่
คลิป
คลิปรู้จักคลิปไหมครับ
C L I F E คลิป หน้าผา
เทนก็ปากบ่อยที่
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะส่องแสงมาให้เราเนี่ย
ซัน
ซัน
ซันชาย
มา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 
หน้าผา
มัวได้ภาพเจ้าของมัวได้เลย
สันก็คือค่อยจริงๆมันบ่ อย่างน้อยเด้อ
เป็นไงครับ
มันเสียว
นั่นนะ
เดี๋ยวจะหน้ามืด
เออบางท่านนี่มันเสียวดีตัวนี้เอามาเราจะพามาไทยมาให้ขึ้นมาหนึ่งนั่นน่ะ
กินมาได้ เอาละวันที่ซ้ำนั่น
เอามาเนี่ยได้เขาได้แขนเขามาคนนี้เขามาเขาท่านออกไปไกลๆเอาสิบบาทเนี่ย
ต้องกินตรงมันนั่นหรอก
กราฟนะครับ
ได้เหรอ
ไม้ใบหญ้า
ประโยชน์ของมัน ก็ทำไมก็ผู้เลี้ยงก็เอานะ ว่าประโยชน์ของงานที่ยัง
กลับมา
พอก่อน อย่าไปยืนอยู่มองเดียวกันครับ เชียว สาม สี่ ห้าหก หมดเลยเจ็ดเลยครับแปดเลยครับ เอาเดี๋ยวก่อนวัดวัดครับอัน ตุ้มเงาซื้อนกปล่อย สร้างตัวนั้นแล้วที่ต้องตายอ้วนท่านก็ขยับหนีจากไม้นิดเดียวเท่านั้นเอง
เอา นั่ง เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว นั่งเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆนั่งนั่งให้สุด นั่งให้สุด นั่งเออนั่ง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 เออนั่งเออนั่ง เออนั่งมาสิผู้หญิงมานั่ง ผู้หญิงนั่งผู้ชายยืน
เดี๋ยวภาพ
ไปหมดเลยลูกไปหมดเลยหนูไปกระดูกไป อย่าเพิ่งเคลื่อนอย่าเพิ่งเคลื่อนกูยังไม่ได้เข้า
ตรงได้ไหม เออสูงสูงอยู่ข้างหลัง
เดียว กดอย่างเดียว
เป็นอย่างน้อยสองวัน ตอนนอนด้วย
แต่เท่าที่ดูสีหน้าท่าทางของพวกเราแล้วก็ ไม่มีใครเซ็งนะดูแล้ว มันจะคึกคักไม่มีเดาเอาแต่ในใจคงจะเซ็งไม่น้อย เจอฝน ที่จะเลี่ยงได้ ฝนนี่ก็ถ้าไม่มีฝนซะเลยนี่อาชีพพ่อแม่เราก็คงจะลำบากสัมผัสกับธรรมชาติ ทางยุโรป คือผู้นำทางวิชาการ มี ปรัชญาว่าจะเอาชนะธรรมชาติ